ใน1เดือนนี้ความสุขสมหวังใดที่คุณกำลังจะได้รับคะ ความสุขสมหวังใดที่คุณกำลังจะได้รับใน1เดือนข้างหน้านี้นะคะ7ถ้วยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณ มองว่า ทุกอย่างมันดีหมดเลยฉันจะเลือกอะไรดีเดี๋ยวคุณจะได้เลือกค่ะคุณกำลังจะได้สมปรารถนาในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ อาจจะมีหลายอย่าง มาด้วยปาฏิหาริย์มาด้วยความไม่คาดคิดนะคะ มาด้วยคุณไม่คิดเลยว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้นะคะ คุณกำลังจะสุขสมหวังในเรื่อง ที่คุณติดอยู่นะคะคุณจะได้ออกจาก คนที่ไม่คู่ควร คนที่หลอกลวงคุณจะได้รู้ความจริง อะไรที่มันคลุมเครือคุณจะได้รู้ความจริงค่ะคุณกำลังจะสมหวังในเรื่องที่คุณอยากรู้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องความรักเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเรื่องคู่ค้าคู่ธุรกิจของคุณ นะคะหรือถ้าใครปิดบังอะไรคุณไว้นะคุณกำลังจะได้รับคำตอบนั้นแบบ เด็ดขาดได้รับแบบคุณไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเปิดเผยกับคุณได้มันเหมือนคุณมีเซนส์ที่แรงอะค่ะ แล้วใครก็โกหกคุณไม่ได้ด้วยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องธุรกิจ เรื่องที่คุณจะต้องทำร่วมกับคนอื่นจะเปิดเผยค่ะคุณกำลังจะสำเร็จในเรื่องที่คุณคิดว่ายากในเรื่องที่คุณคิดว่าโอ้โหมันไม่น่าจะ เป็นไปได้หรือว่าโอ้คุณหาทางมานานแล้วมันไม่สำเร็จสักทีนั่นแหละค่ะคุณกำลังจะจบภารกิจคุณกำลังจะได้วางความหนักอึ้งหรือถ้าใครมีการเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะคุณจะได้พบเจอหมอดียาดีแบบปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดอะนะหรืออาจจะเป็นคนที่มีคนมาแนะนำคุณแบบคนคนนี้ก็ไม่ได้รู้จักคุณนะแต่ว่ามันมีการติดต่อหรือว่าการพบเจอกันโดยบังเอิญแล้วคุยกันถูกคอนี่แหละมีคนคนนี้แนะนำมีคนคนนี้ชี้บอกทาง นะคะ และความสำเร็จ ขอพลังงานปิดจบปิดท้าย นะคะเมื่อคุณสำเร็จ ธุรกิจการงานหรือเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วมันจะเป็นยังไงคะ คุณจะชนะมารคุณจะชนะคู่แข่ง คนที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเอง นี่ขนาดสับไพ่แล้วเปิดใหม่แล้วนะคะคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ คุณอาจจะสงสัยหรือคุณอาจจะรู้แล้วแต่อึดอัดมานานมันออกไม่ได้มันจัดการไม่ได้คุณจะจัดการได้นะคะถ้าธุรกิจการงานที่มันเหนื่อยมันหนักคุณจะสามารถจัดการได้ใครที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเอง นะคะพลังงานใต้ไพ่ อุ๊ย มา2ใบ คุณกำลังจะได้รับการเฉลิมฉลองค่ะ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคู่ควร จะมีคนเห็นคุณงามความดีของคุณ จะมีคนเห็นความตั้งใจของคุณ คุณจะได้รับรางวัล คุณจะได้รับการเฉลิมฉลอง คุณจะเป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขามองเห็นคุณค่าของคุณนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยของคุณ ความเจ็บปวดของคุณไม่สูญเปล่าค่ะ ความสำเร็จครั้งนี้ คุณไม่ได้ต้องการให้ใครเห็นอะไรมากมายนะคะ แต่จะมีคนเห็นค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนจะได้พบเจอความรักที่ดีนะ บางคนจะได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ บางคนเนี่ยจบจากความรักที่มัน toxic ที่มันไม่ดีที่มันปิดบังซ่อนเร้นอำพราง คุณจะได้รับการเปิดเผย คุณจะได้รับการง้อขอคืนดี อยู่ที่คุณจะรับการขอโทษหรือคำขอโทษจากคนคนนี้ไหม หรือคุณเมื่อจบจากความรักเดิมหรือสิ่งเดิมๆ คุณจะได้พบได้เจอสังคมใหม่ คนรักใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นแรงพลังของคุณที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาเป็นสังคมใหม่ๆ เป็นงานใหม่ๆ ที่คุณจะมีความสุขสนุกสนานในชีวิตมากๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงพลิกไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ นี่แหละคือความสำเร็จในชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุข ความสมหวัง คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองค่ะ คุณจะ move on จากสิ่งต่างๆ ที่มันไม่ดีต่อชีวิต ที่มันไม่ดีต่อจิตใจของคุณได้นะคะ นี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครั้งใหญ่ของคุณเลย ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวย มีความรักที่สมปรารถนาและสมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ